ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศนะครับวันสุดท้ายของการแสดงช้างวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพามาดู เอฟ ซี นะครับวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะกลับบ้านวันนี้ผมจะพามาดูน้องบัวบานนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนที่บรรดาช้างจะ เดินทางกลับบ้านวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้าย นะครับของการแสดงช้าง ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ควานช้างเองได้ นะครับนำรถหกล้อนะครับเพื่อที่จะ นำช้างกลับบ้านนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับมี เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านด้วยกันที่มาเก็บภาพบรรยากาศในวันสุดท้ายของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชมบรรยากาศกันนะครับวันนี้ก็จะมี เอฟ ซี เยอะแยะนะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะมีของที่ระลึกนะครับของควานช้างเองนะครับ เป็นเสื้อ เป็นหมวกนะครับแล้วก็เป็นของที่ระลึกต่างๆ ให้กับ เอฟ ซี นะครับของน้องบัวบาน ใครเป็น เอฟ ซี ของน้องบัวบานนะครับก็ นะครับ สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้านะครับเพื่อเป็นของฝาก ของขวัญของฝากกันได้นะครับ นี่ครับน้องบัวบาน เอฟ ซี บัวบานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสินค้าอะไรบ้าง พวงกุญแจนะครับของน้องบัวบานก็เก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูน้องบัวบานก่อนที่น้องบัวบานจะกลับบ้านวันนี้ นะฮะ นี่นะครับน้องบัวบานนะครับ นี่ก็เป็นควานของน้องบัวบาน ก่อนที่จะขึ้นรถกลับบ้านนะครับวันนี้วันสุดท้ายของการแสดงช้างแล้วนะครับ นี่ฮะดูความน่ารักของน้องบัวบานนะครับ นี่ก็จะเป็นควานช้างของน้องบัวบาน ใครที่จะมา เก็บภาพบรรยากาศนะครับในวันสุดท้ายก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกเช่นกันนะครับ ก่อนที่ช้างจะเดินทางกลับบ้านก็แวะมาถ่ายรูปกัน เด็กชอบไม่กลัวเลยนะครับ น้องจะกลับบ้านแล้ว น้องจะกลับบ้านแล้วนะครับใครอยากจะถ่ายรูปก็ แวะมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ ส่วนพี่สาวนี่ก็ไลฟ์สดนะครับ
อ่าเก่งแน่ๆนอน เก่งเลยครับขอบคุณครับ
คนนี้ก็ควานเขียวนะครับ
เก่งไหม
เอฟ ซี เหมือนกัน
ช่วยช่วยแม่ทำมาหากินนี่ เก่งมากเลยไหนพี่หนูเก่งไหม พี่หนูได้มา
ใครไม่เคยเห็นควานเขียวนะครับคนนี้นะครับควานเขียวนะครับพี่ควานเขียวนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม เป็น เอฟ ซี ครับพี่
ครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับหล่อทั้งหน้าตา
เป็นเอฟ ซี ครับครับครับ ครับผม
หล่อทั้งจิตใจนะครับ
จิตใจโอเค ขอบคุณมากนะครับพี่ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อ
ครับผมเป็นเสื้อฮะ
ครับเป็นเป็นหมวกของที่ระลึกนะครับ
ผลิตภัณฑ์แบรนด์ Elephant Thailand
ครับ พี่เสือพี่สิงห์เนาะ
ใช่ครับผม
พี่เสือหรือพี่สิงห์ครับนี่
สิงครับผม
พี่สิงห์เนาะโอเคครับนี่พี่สิงห์นะครับผม เอฟ ซี ครับผม
เออพอดีตัวแม่
ไปเป็น เอฟ ซี ของน้องบัวบานนะครับนี่ครับพี่สิงห์ครับ เสื้อตัวเท่าไหร่พี่
เสื้อนะครับมีตั้งแต่ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะเสื้อเสื้อยืด
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
เสื้อโปโลนะครับสามร้อยห้าสิบบาท
เสื้อโปโลสามร้อยห้าสิบ
กับเสื้อ เสื้อหม้อห้อม
ครับ
นะจะเป็นปักแบรนด์ของทางช่องเราคือ Elephant Thailand
อ๋อ Elephant Thailand เนาะ
ครับผม
โอเคครับใครช่วยถ้าถ้าเกิดว่าท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่ครับวันสุดท้ายครับ
วันสุดท้ายแล้วใครก็
อยู่ถึงประมาณบ่ายๆ
บ่ายๆเนาะประมาณบ่ายกี่โมงพี่บ่ายสองโมง
ครับ บ่ายสองประมาณนี้ก็กลับแล้วครับ
บ่ายสองเนาะ โอเค
พาช้างกลับบ้านแล้ว
พาช้างกลับบ้านแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวผมช่วยอุดหนุนเนาะพี่เนาะโอเคครับ
อ๋อได้ครับผมได้ครับอันนี้มาจากช่องไหนครับนี่
ไม่ผมกำพล Channel ครับผม
กำพล
ก็เป็น F F F C พี่อยู่มานานแล้ว
ชื่อชื่อขุนขุน ชื่อขุนขุนอยู่กำพล Channel
กำพล Channel ครับเพิ่งทำช่อง
ยอด ยอด sub เท่าไหร่
เพิ่งทำช่องเพิ่งทำช่องได้ประมาณสองเดือนเนี่ยครับแต่ว่า คนดูคนติดตามก็มีไม่เยอะหรอกพี่แต่ว่าพูดถึงว่า ที่ผมถ่ายก่อนก่อนหน้าหน้านี้ของน้องบัวบานอ่ะมันยอดติดมันยอด กดติดตาม
เยอะ
เยอะขึ้นแล้วก็
อ๋อ
มียอดไลค์เยอะขึ้นโอเคครับครับครับก็เลย
เออ ต้องยกความดีความชอบให้กับ
ครับ
นั่นเลยครับ
<laughs> น้องบัว
เจ้าบัวบานเลย
ก็มี เอฟ ซี น้องบัวบาน
เอาไปติดตาม
ติดตามมาเหมือนกันหลาย
อ๋อโอ้ดีดีแล้วดีแล้วนะฮะอุดหนุนกัน
หลายคนอยู่ ครับพอดีผม ลง YouTube ไปด้วยไง
ช่วยกัน อ๋อ
ครับผม
ลง YouTube ด้วย
เอาเป็นไซส์อะไรดีเนาะ
น่าจะไซส์ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล เนาะพี่เนาะไซส์ L ไม่ได้เนาะ
ครับผม L ไม่ได้ L ตัวผมเนี่ยฮะแต่ว่าพี่น่าใหญ่กว่าตัวผม น่าจะเป็นเอ็กซ์
ใหญ่เอ็กซ์
แอล
แอล เนาะโอเคพี่ครับครับ
ครับผม เอ็กซ์แอลดำ
เอ็กซ์ แอล ดำครับผม
โอ้นี่นี่นี่เจอแล้ว
แล้วเนาะพี่เนาะโอเค
ครับผม
จะได้ช่วยอุดหนุนช่วยช่วยกันเนาะพี่ครับผม
ใช่ใช่ครับ เอฟ ซี บัวบานก็อย่าลืมไปกด
ครับ
ไลค์กด Subscribe นะฮะให้
อ่า
กับช่องกำพล Channel นะฮะไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับแบบไหนฮะ
ครับ อ่า ไลฟ์สไตล์เหรอครับผม
ครับ
ก็ ไม่มีไลฟ์สไตล์พี่ก็คือ
เจออะไรก็ถ่าย
อยากจะเออเจออะไรก็ถ่ายแล้วก็ลง YouTube อะไรเงี้ยครับ
อ่ะแล้วทำไมได้มาถ่ายบัวบัวบานได้
อ่าวันนั้นก็แวะมาดู แวะมาดูเรียกว่าอะไรนะตอนเย็นตอนเลิกงานมานะครับมาดูบัวบาน
วันนั้นที่งานช้าง
ใช่ครับที่ผมจะขอพี่
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์วันนั้นอ่ะอ่านั่นแหละ
เออผมก็เอ้า เขาหายไปไหน
มันเย็นแล้วพี่มันเย็นแล้วก็เลยไม่ได้มาอีก
เออ พอดีผมติดติดแขกอยู่
อ๋อครับครับเห็น
ติดแขกผมก็เลยเอ้าแกหายไปไหนแกจะสัมภาษณ์ผม
เห็นไลฟ์สดอยู่
ใช่ใช่ผมไลฟ์สดอยู่
ครับผมก็เลยมันมืดด้วยไงครับกลัวแบบภาพมันไม่ค่อยชัดไงครับพี่
ครับ อ๋อ
ครับ
ก่อน ครับ โอ้ดีดีนะครับเป็นกำลังใจให้
วันวันนั้นผมตั้งใจจะมาซื้อเสื้อแหละแต่ว่าใช่ครับผมลืมกดตังมาวันนั้น
อ๋อ แต่ว่าผมไม่ว่างอ๋อ อ่าโอเคครับ
<laughs> ครับ
อ่ะ
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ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 
เอ่อขอให้ ยอด subscribe ยอดไลค์พุ่งกระจาย
โอเคครับผมเพราะมาดูบัวบานนี่แหละพี่
โอ้คนดูกี่วิวแล้วถึงหมื่นหรือยัง
ถึงมียอด ยังไม่ถึงเพิ่งทำเพิ่งทำใช่ครับ
ผมไม่ถึงหมื่น ไม่ไม่ไอดูบัวบานเนี่ยคลิปบัวบาน
ดูบัวบาน เอ่อตอนนี้ถ้าเป็นคิดเป็นนาทีนะนาทีละประมาณห้าหกคนอะ
อ๋อของบัวบานนะ
ประมาณอะ ใช่ครับนาทีผมเพิ่งลงไปประมาณสองวันสามวันที่แล้ว
อ๋อ เขาว่าไม่ช่องโตเลย
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้านะครับของพี่สิงห์ของพี่เสือสิงห์นะครับ
อันนั้นที่ที่บนดำ
ก็จะม
ดำซิ่งดำซิ่งมาเบิ่ง
ี พวงกุญแจนะครับ
ได้บอกเสียงใส่
นี่ เดี๋ยวเราไปดูน้องบัวบานกันต่อนะครับเมื่อกี้ก็ช่วยอุดหนุน พี่เสือ พี่สิงห์ไปแล้วนะครับเสื้อหนึ่งตัวนะครับได้เสื้อหนึ่งตัว นะครับ เป็นของขวัญของฝากนะครับวันนี้นะครับได้มาคุยแล้วก็ได้มาเจอ เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านที่ นะครับแวะเข้ามา ถ่ายรูปนะครับ เก็บบรรยากาศกันนะครับในวันสุดท้ายของวัน อาทิตย์นี้นะครับ นะฮะก็มาดูนะครับน้องบัวบานวันนี้ก็ วันสุดท้ายแล้วประมาณบ่ายสองโมงนะครับก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ นี่นะฮะน้องบัวบานนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องบัวบานนะครับเข้ามากดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับน้องบัวบานก็จะกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ แล้วก็มีช้างหลายๆเชือกด้วยกันนะครับน่าขึ้นรถแล้วฮะตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน นะครับเตรียมตัวที่จะกลับบ้านนะครับ รถหกล้อเตรียมตัว นะครับ นี่ นะครับบรรยากาศในส่วนของน้องบัวบานเองก็วันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ อะไรอะไรครับอ่าเดี๋ยวให้ตังน้องบัวบานหน่อยเนาะ โอเค ควานช้างยี่สิบบาท อ้าวครับผมครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าวันนี้ให้ตังน้องบัวบานนะครับ อ่า อ่าอ่าอ่าสวัสดีครับยี่สิบบาท มามามายี่สิบบาทมา โอเค ตอนนี้เอานะครับเงินให้น้องบัวบานนะครับยี่สิบบาท <laughs> ครับผม ครับ ถ่ายถ่าย ถ่ายรูปได้นะครับ ก็ ส่วนของน้องบัวบานเองครับมี เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านด้วยกันที่มาขอถ่ายรูปด้วย นะครับก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงเย็นนะครับก็น้องบัวบานก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว นะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ <laughs> นี่นะครับแล้วก็จะมี ช้างหลายๆเชือกด้วยกันนะครับที่ ที่เตรียมตัวจะกลับบ้านนะครับนี่ก็จะเป็นอีกเชือกหนึ่งนะครับ งานสวยมากเลย นะครับมาเก็บภาพบรรยากาศกันได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ช่วย อุดหนุนนะครับเสื้อนะครับของน้องบัวบานของพี่พี่เสือพี่สิงห์ไปนะครับก็ ราคาก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านนี้อีก นะครับ เรามาดูบรรยากาศด้านนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกำพล Channel มา นะครับใครเป็น เอฟ ซี ของน้องบัวบานนะครับก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับก่อนที่จะ เดินทางกลับบ้านนะครับ ทั้งช้างและควานช้างนะครับ ครับเก็บภาพภาพบรรยากาศดีๆแล้วก็ นะครับปีหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกัน กับงานช้างในปี ต่อๆไปนะครับ ก็ นี่ชื่อน้องดาวนะครับ นี่จะเป็นน้องเปาเปา น้องเปาเปานะครับวันนี้เดินทางกลับบ้านแล้ว นะครับ น้องเปาเปาก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ นี่เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับให้กับเพื่อนๆได้ ชมกัน งานใหญ่งานช้างนะครับ จัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับหกสิบปี ของงานช้างนะครับยิ่งใหญ่อลังการ แสงสีเสียงนะครับ แสดงทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับในในส่วนของกลางคืนเนี่ยแสงสีเสียงนะครับผู้คนนี่ล้นหลามเลยทีเดียวนะครับท่านที่พลาดนะครับโอกาสที่มาชมนะครับในส่วนของการแสดงเมื่อคืนนี้นะครับก็เสียดายด้วยนะครับ
ครับแต่ว่าทางอาบน้ำนะเอ้ย
นี่น้องเปาเปานะครับน้องน่ารักเหมือนกันนะครับ จะเป็นเพศเมีย นะฮะ น้องเปาเปาน่ารักเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องบัวบาน นะครับจะเป็นน้องบัวบานนะครับใครที่จะมาขอถ่ายรูปนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็ แวะเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะฮะน้องบัวบาน อันนี้จะเป็นน้องบัวบานนะครับเพื่อนๆวันสุดท้ายแล้วท่านที่อยากจะมาถ่ายรูปนะครับเก็บภาพบรรยากาศกันก็แวะมาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เรามาเก็บภาพบรรยากาศกับน้องบัวบาน สุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกำพล Channel นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม